การดำเนินชีวิตแบบใหม่ก็ต้องฟุ้งเฟ้อไปกับกระแสสังคมโลก ในขณะที่เราจะเอาแนวทางคำสอนในทางพุทธศาสนา มาทบทวนความจำกัน จะเป็นวิถีชีวิตแบบเก่าๆ โดยอาศัยหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา โครงการนี้มีวัตถุประสงค์ในลักษณะนั้น จึงมีการ ทำ ปุ๋ยหมักแบบโบราณ จึงมีการเอาการทำสินค้าโดยชุมชน โดยคนในหมู่บ้านเอามาแสดง ทั้งๆที่มันควรจะเป็นชีวิตจริง แต่มันเป็นได้แค่การแสดงเสียแล้ว เพราะว่า เราไปเดินตามนวัตกรรม เราไม่ได้ดำเนินตามโบราณ วิถีชีวิตโบราณเนี่ย ถ้าหากว่าเราหรือใครๆในชุมชนหรือคนทั้งโลกนี้ ปฏิบัติตามเนี่ย หนึ่งโลกไม่วุ่นวาย สังคมไม่วุ่นวาย สอง ในครัวเรือนจะมีแต่ความสุขในระดับสูง ไม่มีความทุกข์ ไม่มีปัญหามากอย่างกับ วิธีแบบชีวิตใหม่ คำสอนในการครองเรือน ยกตัวอย่างว่าของเก่าเขาบอกยังไง ของใหม่เขาบอกยังไง วิถีชีวิตที่เราสัมผัสกันทุกวันเนี่ย อยากได้อะไรก็ไป โลตัส ไปโรบินสัน ไปนาซามอล อะไรที่เสียหายนิดหน่อยก็ เสียเวลาซ่อม ซื้อเหอะ เพื่อความทันใจ เราจึงมีเรื่องแต่ใช้เงิน เงินไม่มีในกระเป๋าก็ไปกู้ กู้ใน ระบบซึ่งดอกเบี้ยจะถูกหน่อย เราก็ไม่สามารถจะกู้ได้เพราะไม่มี statement ไม่มีหลักทรัพย์เป็นเครื่องประกันกับสถาบันการเงิน ก็กู้นอกระบบ ร้อยละยี่สิบ กู้มาพันหนึ่งได้ใช้แปดร้อย นี่คือวิถีชีวิตแบบนวัตกรรม ในขณะที่พระพุทธเจ้าสอนว่าไง ท่านบอกว่า ไม่ว่าจะบ้านไหน ต่อให้รวยแค่ไหนก็รวยได้ไม่นาน ภาษาหัวข้อธรรมเขาเรียกว่าตระกูลอันมั่งคั่งจะดำรงอยู่ได้ไม่นานเพราะเหตุสี่อย่าง หนึ่ง ไม่แสวงหาของที่หายแล้ว กลับคืนมา เดี๋ยวนี้เราหาอะไรไม่เจอก็อย่างที่บอกซื้อใหม่ พระพุทธเจ้าสอนว่าให้หาให้สิ้น หนทางก่อน แสวงหาของเก่าที่หายแล้วคืนมา บูรณะของที่มันชำรุดพอจะใช้ได้เอากลับมาใช้ นั่นคือปุราณะคำสอน ปัจจุบันนี้เราไม่มีศักยภาพทางด้านการเงินพอ แต่อะไรที่มันพอจะใช้ได้เราก็ไม่คิดจะใช้กันแล้ว เด็กรุ่นใหม่ โทรศัพท์ราคาสองสามพัน มันเหมือนช้า ไปซื้อราคาสองสามหมื่น เพื่อให้เร็วทันใจ โทรศัพท์ หรือเครื่องใช้บางอย่างเสียหายเล็กน้อย ซ่อมด้วยเงินเจ็ดแปดร้อยสี่สาห้าร้อยก็ใช้ได้แล้ว ก็ไม่ซ่อม เอาไป ขายคืนแล้วก็เพิ่มเงินเพื่อจะเอาของใหม่กว่ามา ก็ผิดหลักการของโบราณ ไม่รู้จักประมาณในการใช้จ่าย โบราณพระพุทธเจ้าบอกว่าตระกูลเนี่ยมีเงินมากแค่ไหนก็ตาม ถ้าไม่รู้จักประมาณในการใช้เงินใช้ทอง บริหารรายรับรายจ่ายไม่สมดุลให้ดีเนี่ย มีเท่าไหร่ก็หมด เพราะว่ากิเลสความยากมันยากทุกอย่าง แล้วก็ประการสุดท้าย มีคนที่ไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรมเป็นผู้นำครอบครัว ถ้ามอบหมายให้คนที่ไม่มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมดีเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจในการบริหารชีวิตในครอบครัวเนี่ย รวยแค่ไหนก็อาจจะเป็นยาจกได้ ที่มาดูโครงการของเรา ที่ต้องการจะไป ปลุกเอาความคิดของคนรุ่นเก่าขึ้นมาว่า เอ๊ะเราจะทำยังไง เอาวิถีชีวิตแบบเก่าๆมาใช้ได้ อาตมานี่อายุ ปัจจุบันนี้ก็ย่างเข้ายี่สิบหก เอ้ยไม่ใช่ห้าสิบหก โยมที่นั่งอยู่แถวหน้านี่อาจจะหกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าแสดงว่าเป็นคนที่เจอวิถีชีวิตรุ่นเก่ามา จะเห็นความแตกต่างมาก วิถีชีวิตคนรุ่นเก่าเขาพึ่งพาการตลาดน้อยที่สุด พึ่งพาตัวเองมากที่สุด จะเป็นที่ดินตัวเองก็ตามเป็นที่ไปเช่าใครอยู่หรืออาศัยใครอยู่ก็ตามจะใช้ผืนดินในที่บ้านของตัวเองแม้เพียง ร้อยตารางวาห้าสิบตารางวาให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ตามรั้วบ้านจึงมีกระถินมีชะอม บ่อน้ำเล็กๆในบ้านจึงมีผักบุ้งมีปลา ตามรั้วบ้านจึงมีดอกดาวเรืองดอกบานไม่รู้โรยเป็นต้น แล้วถึงเวลาจะใช้งานก็ ไปเด็ดชะอมมาทอดไข่ ไปเก็บผักบุ้งมาแกงส้ม ด้วยปลาในบ่อตัวเอง มันไม่มีเรื่องจะใช้เงิน แล้วถามว่าทุกวันเนี่ย ในบ่อเราในบ้านเรามีบ่อน้ำสระน้ำไหมมี หลายบ้านมี คูคลองถนนหนทางก็ยังมี บ้านเรามีขอบเขตที่ดินไหมมี เอาแล้วทำไมบ้านเราถึงไม่มีดอกไม้ดอกดาวเรืองบอกบานไม่รู้โรย จะมาทำบุญวัดโพคอยก็ไปตลาด ซื้อดอกไม้สำเร็จรูปมา กำละสิบบาทสิบห้าบาท ไอ้เงินสิบบาทสิบห้าบาทเนี่ยอยู่ดีๆเราเดินไปเด็ดใบไม้มาเสกให้เป็นเงินได้ที่ไหน มันต้องมาจากการทำงาน แต่ถ้าเราปลูกดอกดาวเรืองไว้ถึงวันพระก็ไปตัด ก็ผูกเข้าเข้ามาถวายพระไม่มีหลวงพ่อวัดไหนหรอกที่จะไปตำหนิเราว่าทำไมไม่ซื้อดอกบัวทำไมไม่ซื้อดอกกุหลาบ นี่คือวิธีคิดแบบเก่ากับแบบใหม่ เราทำไงจะปลูกฝังคนรุ่นลูกรุ่นหลานของเราให้เนี่ยมันตระหนักตรงนี้ ให้มากๆถ้าหากว่าเราช่วยกันจริงๆไม่ใช่เฉพาะทำแค่เป็นโครงการเนี่ยต้องปลูกฝังไปเรื่อยๆเรื่อยๆขยายกิจกรรม จะฝากท่านพัฒนาชุมชน หรือหัวหน้าโอท็อปชุมชนก็ฝากไม่ได้หรอกนะ ฝากไม่ได้เพราะอะไร ฝากไม่ได้เพราะว่าจะออกไปแต่ละครั้งมันต้องใช้สตังค์ ต้องใช้งบประมาณ แล้วต้องมีที่ให้จัด ถ้าไม่มีสตังค์ ไม่มีที่ให้จัดยากไปก็ไปไม่ได้ แต่ว่าวิถีชีวิตของพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นโยมก็ตามเนี่ยถ้าเรารู้จักประมาณในการดำรงชีวิต เอาความคิดแบบคนรุ่นเก่ามาใช้ให้มากๆเนี่ย ก็อย่างที่บอก ภาระหนี้สินก็ตามปัญหาความยุ่งยากในการใช้ชีวิตก็ตาม มันก็จะลดลง บางเรื่องโยมก็ดูตัวอย่างพระสิบางเรื่องนะดูทุกอย่างไม่ได้ ก็พระเนี่ย โยมเคยเห็นพระใส่จีวรสีชมพูไหม เคยเห็นพระใส่จีวรสีแดงไหม ไม่มีหรอก ก็มีซ่องสีนี่เป็นหลัก อาตมานี่เรียกสีเหลือง แต่จริงๆไม่ใช่เรื่องหรอกถ้าเรื่องต้องแบบหน้ากากพระนั่น เรื่องต้องแบบผ้านี่ สีนี้เขาเรียกว่าเหลืองแกมแดง ถ้าเหลืองเลยพระใช้ไม่ได้ กับอีกสีหนึ่งคือสีราชนิยม เป็นร้อยปีพันปีพระก็ใช้กันอยู่สองสีเนี่ยแล้วก็ จีวรผืนนี้อาตมาห่มมาสองปีแล้ว เนี่ย ในขณะที่โยมบางคนนี่ตู้สามใบไม่พอใส่เสื้อผ้ามันคืออะไรกัน เพราะไอ้จุดประสงค์ของการใส่เสื้อผ้าก็คือแค่ปกปิด ส่วนที่พึงปกปิดในร่างกายไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม แต่เราไปเอาความคิดของคนอื่นมาก่อปัญหาให้การใช้ชีวิตของเรา ตัวนี้ใส่ไปสองครั้งแล้วเดี๋ยวเขาจำได้อายเขามันเรื่องอะไร เออ ก็กลัวคนไหนมันว่าเราก็ให้มันซื้อมาให้เราที่ ทำไมเราต้องซื้อไปเพื่อจะไปใส่ไม่ให้เขาว่า ไอเนี่ยต้องไปคิดกัน เห็นอะไรออกใหม่มาเราก็ซื้อเราก็ซื้อตระกูลนั้นมั่งคั่งจะตั้งอยู่นานไม่ได้เพราะไม่รู้จักประมาณในการบริหารการใช้เงิน จะไปนับประสาอะไรกับเหล่าซึ่งไม่ใช่ตระกูลมั่งคั่ง มันเป็นตระกูลห้าเช้ากินค่ำก็ไปใช้เงินล่วงหน้ารายได้ยังไม่รู้ว่าจะได้มาจริงหรือเปล่าคาดว่าจะได้ ใช้ล่วงหน้าไปหมดแล้วดีไม่ดีใช้มากกว่าไอ้ที่จะได้มาเสียอีก มันจึงเกิดปัญหาหนี้สินท่วมท้นทุกครัวเรือน ไอ้นี่เป็นเรื่องที่อยากจะให้คิดกัน เอาธรรมะเอาหลักการเก่าๆมาใช้กันให้มากๆกินเท่าที่ได้ใช้เท่านี้มี อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราจะสามารถทำเองได้ กับข้าวทำกินเองได้ก็ทำอย่าไปมุ่งแต่การซื้อ อะไรที่มันสามารถจะ ปรับเอากลับมาใช้ได้ใหม่ก็ใช้ เดินดูศูนย์โอท็อปหรือสินค้าโอท็อปที่เขาเอามาแสดงเนี่ยแล้วลองศึกษาสิ ถามเจ้าหน้าที่ที่ว่าเออไอ้นี่มันดีนะที่บ้านฉันก็พอจะมีวัสดุอยู่บ้างถ้าฉันจะทำใช้ได้บ้างเนี่ยจะทำยังไง เรียนรู้ศึกษา เพราะมันจะเกิดประโยชน์กับตัวเองกับครอบครัวนั่นแหละมันไม่ได้ไปเกิดประโยชน์กับใคร อย่าไปตามคลื่นเขาอย่าไป ทำตามเขาถ้าเราไม่มีความพร้อม เราต้องมีเทคนิคในการตอบเวลามีบางคนเขาพูดเขาถามในบางประเด็นเนี่ย ทำไมเราจึงทำอย่างนั้นทำไมเราจึงทำอย่างนี้เรามีเหตุผลอะไรแลกเปลี่ยนความคิดกับเขาไป ดีไม่ดีก็ดึงโน้มน้าวให้เขากลับมาทำตามเราไอ้นั่นคือจุวัตถุประสงค์ของโครงการ ถ้าแค่มาเปิดมาเดินวนๆกันหมดวันก็กลับแล้วก็ไม่มีใครคิดถึงเลยเนี่ยจะถือว่าโครงการไม่บรรลุวัตถุประสงค์ แต่เอาเถอะผู้ร่วมโครงการร้อยคนเอากลับไปทำได้สักสองสามคนก็ถือว่าสำเร็จในระดับหนึ่ง ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้า จะไปโปรดพราหมณ์ ชาวนาคนหนึ่ง ชื่อว่ากสิภาละทวาชะ มีอาชีพ ทำไร่ไถนา เขาเป็นคนที่บำเพ็ญบารมีมาพร้อมที่จะ ได้ประโยชน์จากพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงเห็นเขาปรากฏในค่ายยานในเช้าวันหนึ่ง เสด็จไปจะไปโปรด พราหมณ์คนนี้ พราหมณ์คนนี้มีปกติ ทำนา เขาจัดการเทียมไถ ประมาณห้าร้อยเล่ม ในเช้าวันนั้น กำลังเลี้ยงอาหารอยู่ในโรงทาน พระพุทธเจ้าเสด็จไปทำทีเป็นจะไปบิณฑบาต ไปหยุดอยู่ที่โรงอาหารของเขา พราหมณ์ผู้นั้นเห็นด้วยความที่ไม่ได้เป็นผู้มีศรัทธาในศาสนาในพระรัตนตรัยมาก่อนแต่รู้ว่านี่คือสมณะโคดม ศาสดาของศาสนาพุทธ แล้วก็คิดว่า พระมากวนอีกแล้ว โยมที่นั่งที่นี่มีใครคิดบ้างเปล่า เออ ท่านก็จะแย่อยู่แล้วท่านก็จะตายอยู่แล้ว ทำนาหนูก็กัดวัดมากวนอีก กสิพราหมณ์ก็จะทำนองนั้น ถามว่าสมณะโคดม ปกติผมเนี่ย จะไถก่อนหว่านก่อนได้ผลแล้วจึงเอามากิน ส่วนท่านเนี่ยไม่เห็นทำอะไรเลยแล้วจะเอาอะไรกิน ก็พูดกันไม่ให้มาบิณฑบาตไม่ให้มาขอข้าวนั่นแหละ พระพุทธเจ้าบอกว่าไง พระพุทธเจ้าบอกดูก่อนพราหมณ์ เราก็ทำนาทำไร่ทำการไถหว่านก่อนแล้วจึงบริโภคเหมือนกับท่านนั่นแหละ พราหมณ์ถามว่า ท่านไม่มีแอกท่านไม่มีไถ่ท่านไม่มีพ่าน แล้วยังปฏิญาณตัวเองว่าทำนาทำไร่ไถหว่าน ได้ยังไง วิถีชีวิตของคนไม่เหมือนกัน แต่พระพุทธเจ้า ทรงตอบกับ พราหมณ์กสิพราหมณ์ว่า เรามีศรัทธาเป็นพืช เรามีความเพียรเป็นฝน เรามีปัญญาเป็นแอกและไถ เรามีหิริคือความละอายแก่ใจเป็นงอนไถ เรามีสติ เป็นผานและประตัก เราทำการดายา คือคำพูดเพ้อเจ้อสับปรับ ด้วยคำสัตย์สำรวมกายดีแล้วจึงบริโภคขบฉัน พระพุทธเจ้าเอาเรื่องการทำนามาปรับ ให้เข้ากับ พุทธนวัตวิธีตามที่เราว่ากันเนี่ย พราหมณ์ฟังแล้วเข้าใจ ใช้ศรัทธาเป็นพืชจะทำอะไรต้องมีศรัทธาก่อน ใช่ไหมจะทำนาต้องมีเม็ดข้าวจะปลูกผักต้องมีเมล็ดพันธุ์พืช จะทำคนให้มี ศีลธรรมต้องมีศรัทธาก่อน เราจะใช้ชีวิตแบบเก่าให้ หยุดปัญหาความยุ่งยากในชีวิตเราต้องมีศรัทธาคือความเชื่อก่อนว่ามันช่วยได้จริง ถ้ากลับไปใช้ชีวิตแบบเก่าได้มากๆมันช่วยได้จริงศรัทธาคือความเชื่อ ถ้าเราไม่เชื่อทำอะไรต่อไปไม่ได้เลย ไม่เชื่อว่าจักสานปลูกไม้ไผ่ไว้ข้างรั้ว ถึงเวลาก็ไปตัดไม้มา อยากได้ตะกร้าสักใบหนึ่งก็มาจักตอกสานกันถ้าเราไม่เชื่อก็ซื้อ ซื้อก็ใช้เงิน เงินไม่มีก็กู้มันก็วนเวียนอยู่ในวัฏจักรอย่างนี้ แต่ถ้าเราเชื่อว่าจากนี้ไปเราสามารถจะทำอะไรใช้เองได้เราจะทำความเชื่อมันจะเป็นพืชคือจุดกำเนิด มีความเพียรเป็นฝน พืชมันไปหว่านลงดินแล้วถ้าไม่มีน้ำมันงอกไม่ได้ เรามีความเชื่อว่าเราจะใช้ชีวิตนี้ให้มันเป็นแบบยุคเก่าให้มากขึ้น แต่มันต้องขยันขึ้นไง จากการเดินไปห้าง ได้ไอ้นี่มาหมดไปร้อยหนึ่งกับการต้องนั่งอยู่บ้านสองชั่วโมงเพื่อจะให้ได้สิ่งนี้สักอย่างหนึ่งมันต้องใช้ความเพียร ไอ้นี่คือวิธีคิดกับหลักธรรมในทางศาสนาที่ฝากไว้ให้คิดกัน เพราะทั้งหลายทั้งปวงนั้นบุคคลผู้กระทำตามหลักการที่ดีที่ถูกต้องเท่านั้นจะเป็นผู้รับผลประโยชน์ด้วยตัวเอง คณะสงฆ์โดยวิทยาลัยสงฆ์ก็ตามคณาจารย์เจ้าหน้าที่ที่มาวางกรอบแนวทางก็ตามท่านพัฒนาชุมชนท่านหัวหน้าศูนย์โอท็อป สมาชิกอบต.ผู้ใหญ่บ้านกำนันกลุ่มแม่บ้านอสม.ก็ตามที่มาช่วยกันทำให้โครงการนี้สำเร็จ เป็นเพียงผู้ให้กรอบความคิดนำเสนอแนวทางเป็นเชิงรูปธรรม เพื่อให้บุคคลบางคนที่มีปัญญาจะนำเอาไปใช้ในการดำรงชีวิตได้ ก็เหมือนกับว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าตถาคตเพียงบอกชี้ อยากได้ทำเอง ความสุขทางจิตเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสรู้ แปดหมื่นสี่พัน ข้อแต่สุดท้ายพระองค์ทรงบอกว่าตถาคตเพียงบอกชี้ อยากได้ต้องทำเอง โครงการพุทธนวัตวิถีที่ต้องการเอา แนวทางการดำเนินชีวิต เอาวิถีชีวิตของชุมชนออกสู่สายตาชาวโลกโดยเน้นการอยู่แบบ ชุมชนดั้งเดิม แล้วแจมไปด้วยสินค้าในชุมชนเรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบวิถีใหม่ จึงเป็นกลุ่มคนที่เพียงนำเสนอชุมชนจะได้ประโยชน์ตนเองจะได้ประโยชน์ก็ขอให้เอาไปปฏิบัติเอาไปทำกัน ก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับทุกท่านทุกคนที่ได้กล่าวนามไว้ในตอนต้นแล้วที่ได้มีส่วนช่วยให้กิจกรรมในโครงการนี้ ดำเนินมาถึงขั้นนี้และจะประสบความสำเร็จ ในช่วงจบโครงการต่อไป จะขออนุโมทนาขอบคุณกับทุกท่านทุกรูปทุกท่านไว้ณที่นี้ และขอถือโอกาสเปิดโครงการนี้ให้ดำเนินต่อไปตามวัตถุประสงค์ขออนุโมทนา
สาธุ